เป็นยากอยู่
ใบใบโปรชัวร์ของครั้งที่แล้วไง
หนึ่งสองสาม สวัสดีครับผมเด็กชายภูมิพร ณ ลำพูนชื่อเล่นชื่อเหนือครับ
ผมนายที่สุธีคำอยู่ชื่อเลครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซุ้มของพี่ม สามนะครับชื่อซุ้มว่าเส้นทางสู่อาชีพครับหลักๆแล้วซุ้มนี้จะเป็นเกี่ยวกับการวางแผนในอนาคตแล้วก็อาชีพที่เราอยากจะทำนะครับ เริ่มต้นครับงานที่เป็นจุดเริ่มต้นของสู่งานอื่นๆภายในซุ้มก็จะเป็นงานนี้ครับเกี่ยวกับการ สวอต การ สวอต คืออะไรการ สวอต จะเป็นการที่เราได้มาวิเคราะห์ธุรกิจและ ข้อดีข้อเสียต่างๆของตัวเรานะครับ หลักๆแล้วมันใช้วิเคราะห์ธุรกิจและบริษัทของบริษัทต่างๆนะครับแต่ปัจจุบันนี้มันได้มีการมา นำมาปรับใช้วิเคราะห์กับตัวเราเองโดยที่มันจะมีอยู่สี่ข้อด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งจุดแข็งสองจุดอ่อนสามโอกาสสี่อุปสรรคครับ จุดแข็งก็คือจุดแข็งในตัวเรานะครับว่าเรามีข้อคิดหัวคิดยังไงมีจุดแข็งอย่างไรสองจุดอ่อนก็คือจุดอ่อนที่จะทำให้เรา จุดอ่อนที่จะทำให้เรา พัฒนาได้น้อยลงหรือพัฒนาได้ช้าสามโอกาสโอกาสก็คือโอกาสในการพัฒนาขึ้นไปนะครับสี่อุปสรรคอุปสรรคที่จะทำให้เราได้พัฒนาได้ยากขึ้นนะครับก็ประมาณนั้นครับสามารถมาดูได้ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นงานวางแผนอนาคตนะครับงานวางแผนอนาคตมันจะมาจาก งาน สวอต ครับต่อจากงาน สวอต เนื่องจากเราต้องนำข้อมูลจากการ สวอต นะครับมาวิเคราะห์ในงานวางแผนอนาคตของเราตามหัวข้อที่คุณครูให้มานะครับ ก็สามารถมาดูได้เลยครับตรงนี้ ต่อไปก็จะเป็นงานของสินค้าภายในห้องนะครับ หลักๆแล้วเขาจะให้เราจำลองเป็นผู้ ผลิตนะครับว่า เราจะต้องผลิตสินค้าที่ตอบสนองต่อผู้บริโภคอย่างไรนะครับก็มันแล้วแต่บุคคลเนี่ยครับและหลังจากเราออกแบบสินค้านะครับเราก็จะนำให้แสดงหน้าห้องหรือเสนอหน้าห้องนะครับว่าเราควรจะให้เพื่อน มีความคิดเห็นยังไงกับสินค้าหรือจะซื้อยังไงยังไงก็แล้วแต่ครับก็สามารถมาดูชิ้นงานนี้ได้ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นงานลักษณะทางเศรษฐกิจของอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้แล้วก็ทางสังคมครับ สาเหตุที่เราทำงานนี้ขึ้นมานะครับเนื่องจากมันจะเราจะได้ศึกษาและวิเคราะห์เกี่ยวกับลักษณะทางเศรษฐกิจและสังคมของโลกนะครับเนื่องจากอเมริกาทรงอำนาจมากนะครับในสองด้านนี้นะครับ ก็ตามนั้นครับ ต่อไปก็จะเป็นงานแผ่นพับ <coughs> แผ่นพับอันนี้จะแสดงให้เห็นว่าอาชีพที่เราอยากเป็นต้องเรียนต่อสายไหนหรือไปอย่างไรนะครับเป็นการที่เราได้หาข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพที่เราสนใจนะครับหลักๆแล้วก็จะมีว่า ในสายการเรียนของม.ปลายคณะของมหาลัยและก็มหาลัยที่เราสนใจนะครับแล้วก็โอกาสในการทำงานและเรียนต่อต่างประเทศครับสามารถมาดูได้ในตรงนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรซูเม่ครับ หลักๆแล้วเรซูเม่ก็จะเป็นประวัติย่อๆที่เราใช้ ในการสมัครเรียนหรือสมัครงานนะครับ ประกอบไปด้วย หนึ่ง ประวัติส่วนตัว สอง ประวัติการศึกษา สาม คุณสมบัติหรือความสามารถพิเศษนะครับ สี่ ประวัติการทำงานหรือผลงานนะครับ โดยหลักๆแล้วจะประกอบด้วย สี่ หัวข้อนี้นะครับ ผลงานอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ขออภัยครับ ผลงานอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นผลงานจากการที่เราไปทัศนศึกษาครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับภูมิภูมิปัญญาและวัฒนธรรมของอยุธยาในสมัยก่อนนะครับ การที่เราได้ไปหาข้อมูลและศึกษาเกี่ยวกับภูมิปัญญาและวัฒนธรรมในสมัยก่อนเนี่ย มันจะให้เรารับรู้ถึงค่านิยมและก็อาชีพต่างๆในสมัยก่อนด้วยครับ ก็ หากใครสนใจส่วนไหนของซุ้มเราก็สามารถเดินดูได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ